สวัสดีค่ะ พบกับการประชาสัมพันธ์ข่าวสารจากทางเทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ประกาศโรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคาร เรื่องการรับสมัครนักเรียน โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคาร จะเปิดรับสมัครนักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยรับนักเรียนที่มีอายุ หก ปี ย่างเข้าปีที่เจ็ด และจบชั้นอนุบาลปีที่สามค่ะ สำหรับสิทธิที่นักเรียนจะได้รับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนั้น จะได้รับชุดพละฟรีคนละหนึ่งชุด และได้เรียนห้องเรียนที่มีเครื่องปรับอากาศค่ะ ผู้ปกครองสามารถนำบุตรหลานติดต่อสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันและเวลาราชการ สามารถติดต่อสมัครได้ที่ห้องธุรการชั้นสอง ตึกอำนวยการ โรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคาร หรือสามารถสอบถามรายละเอียดได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก หก สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ข่าวจากสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพิจิตร เรื่องการประชุมรับฟังความคิดเห็น การปรึกษาหารือ และการมีส่วนร่วมของประชาชน ต่อร่างผังนโยบายระดับประเทศ โดยกรมโยธาธิการและผังเมืองโดยสำนักผังประเทศและผังภาค ได้ดำเนินการวางและจัดทำผังนโยบายระดับประเทศ โดยกำหนดให้มีการประชุมรับฟังความคิดเห็น การปรึกษาหารือ และการมีส่วนร่วมของประชาชน ต่อร่างผังนโยบายระดับประเทศ ในรูปแบบการประชุมในพื้นที่ออนไซต์ และการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ จึงขอเชิญหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคประชาชน และภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เข้าร่วมแสดงความคิดเห็น ในวันพุธที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงแรมวินทรี ซิตี้รีสอร์ท จังหวัดเชียงใหม่ จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกัน ข่าวประชาสัมพันธ์จากกองทุนชุมชนแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ได้คณะกรรมการกองทุนชุมชนแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ขอเชิญสมาชิกเข้าร่วมประชุมเพื่อรับฟังการแถลงงบดุลและการจัดสรรผลกำไรของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคัดเลือกกรรมการที่หมดวาระ ซึ่งจะจัดประชุมในวันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ ศูนย์อสม ชุมชนแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองค่ะ ดังนั้นจึงขอให้สมาชิกเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน ตามกำหนดวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องการป้องกันโรคไข้เลือดออก โรคไข้เลือดออกเป็นโรคที่เกิดจากยุง ซึ่งเป็นพาหะของโรคไข้เลือดออก นอกจากจะเป็นปัญหาสาธารณสุขของประเทศไทยแล้ว ยังเป็นปัญหาสาธารณสุขทั่วโลกด้วยค่ะ โดยเฉพาะประเทศในเขตร้อนชื้น และก่อให้เกิดความกังวลต่อผู้ปกครองเวลาเด็กมีไข้ และมักพบบ่อยในเด็กต่ำกว่า สิบห้า ปี โดยเฉพาะช่วงอายุ สองถึงแปด ขวบค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ใหญ่จะไม่มีโอกาสเป็นโรคไข้เลือดออก โดยเฉพาะผู้ที่ต้องอาศัยอยู่ในแหล่งที่ชุกชุมไปด้วยยุงตัวร้าย การระบาดของโรคไข้เลือดออกส่วนมากก็จะพบผู้ป่วยในช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกันยายนของทุกปีค่ะ การป้องกันโรคไข้เลือดออก คือหนึ่งหลีกเลี่ยงไม่ให้ยุงลายกัด โดยให้เด็กนอนกลางมุ้งในเวลากลางวัน หรือไม่เข้าไปอยู่ในที่มืดและอับชื้น สอง ทำลายยุงตัวแก่โดยการพ่นหมอกควัน และให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ สำหรับการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนั้น หนึ่ง ปิดฝาภาชนะเก็บน้ำให้มิดชิด สอง ใส่ปลากินลูกน้ำ เช่นปลาหางนกยูงหรือปลากัด ในภาชนะเก็บน้ำที่ปิดฝาไม่ได้ สาม ทำลายภาชนะที่มีน้ำขังหรือไม่ใช้แล้ว สี่ ใส่ทรายอะเบต เกลือ น้ำส้มสายชู หรือผงซักฟอก ลงในจานรองตู้กับข้าวหรือภาชนะที่มีน้ำขัง ห้า หมั่นตรวจดูลูกน้ำยุงลายในภาชนะที่มีน้ำขัง ทั้งในและนอกบ้านทุกเจ็ดวัน ถ้าพบให้ทำลายทันทีค่ะ การดูแลรักษาเมื่อเป็นไข้เลือดออก โดยทั่วไปจะรักษาตามอาการและความรุนแรง ถ้าอาการไม่รุนแรงก็จะหายได้เองค่ะ โดยไม่ต้องใช้ยารักษา สำหรับในรายที่มีอาการรุนแรง ให้รักษาตามอาการดังนี้ หนึ่ง ถ้าป่วยมีไข้สูง ควรใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัว เพื่อลดไข้และป้องกันอาการชักจากไข้สูง สอง หากจำเป็นต้องให้ยาลดไข้ ควรใช้ยาพาราเซตามอล ห้ามใช้ยาแอสไพริน เพราะจะทำให้เส้นเลือดเปราะและแตกง่าย สาม ให้รับประทานอาหารอ่อนๆย่อยง่าย เช่น ข้าวต้ม โจ๊ก นม หรือน้ำหวาน สี่ ติดตามอาการอย่างใกล้ชิด ถ้าเกิดอาการนำช็อก คือปัสสาวะน้อย กระสับกระส่าย มือเท้าเย็น รอบปากเขียวพร้อมๆกับไข้ลดลง ขอให้รีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ สำหรับท่านใดที่มีข่าวสารต้องการให้เทศบาลเมืองตะพานหินประชาสัมพันธ์ สามารถส่งตรงได้ที่งานประชาสัมพันธ์ชั้นสองค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางการติดต่อของเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook line YouTube หรือ TikTok แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ